กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหม่องทุกวัน เอฟ ซี สุขุสุคนกับผมบ่ว่าสิเป็นอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกและ เอฟ ซี สปปลาวสำบายดีครับผม ผมบ่าวนี้นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมมาตกปลาคือเอาครับผม มาตกปลาครับผมโอ้โหเป็นฝูงเลยครับผม ปลากา ปลากาเป็นฝูงเลยครับผม เดี๋ยวให้มาตกปลาครับผมมากับทีมงานสี่ทีมงานครับผมมือนี้เขา แยกกระชังกันครับผมว่าใครจะหมานกว่ากันนะ วันนี้ วันนี้คือแยกกระชังกันครับผมว่าใครจะหมานกว่ากันนี่ เรามารุ้นผลงานว่าแต่ละทีมงานมีอัศวินแล้วก็พานเก่งแล้วก็จานเปียกครับผม เขาสิว่าแยกกันมาผู้ใดสิหมานกว่ากันดิ โอ้โหดูดิ เป็นฝูงครับผม เยอะมากปลากาเยอะมากเยอะมาก ผมจะหาปลาไปช่วงหน้าหนาวครับผมลุยกันเลยพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ลุยเลยลุยเลยครับผม ลุยเลย โอ้โหเยอะมากครับผมปลา ไม่อยากจะเบื่อปอเออเลย คือมันเยอะเอาใส่ครึ่งตัวพอครับไส้เดือน ดูดิ เอาปลาไป ปิ้งกินข้าวเที่ยงหรือว่าเอาไปหยังกัดจ้างควายถาติดตามครับผม อืม นี่เอาเอาจ่อๆกันสิเลยพี่น้องนี่ เอาจ่อๆเลยครับผม เอาจ่อๆเลยเอาจ่อๆเลยโอ้ เยอะมากครับผม เยอะมากเยอะมากขอบอกนู่น โอ้อยากให้มาเห็นนะพี่น้องว่ามัน หลายซ้ำไหนพี่น้องนี่ เห็นมันหลายซ้ำไหนอยากให้พี่น้องมาเห็นด้วยตาเปล่าครับผมเป็นฝูง โอ้โห สุดยอดแล้วครับผม เป็นฝูงเป็นฝูง เดี๋ยวเขาจะรอไป เยอะครับเยอะเยอะเยอะสุดๆเลย กับนายพรานสี่นายพรานได้หมด กับนายพรานสี่นายพรานครับผมว่ามันจะ หมานขนาดไหนได้พี่น้องนี่ มา ลุมเลยลุมเลยลุมเลย ลุมเลย ลุมเลย เอาเอา ลุมเลย ลุมเลยโอ้ เยอะเยอะ เยอะจัดครับผมนี่ เออ ลุมเลยโอ้มีแต่ตัวน้อยๆครับผม ตัวเล็กมากเลยครับผม อืออืออือ ตัวเล็กว่ะโอ้ยเฮียเหมือนกับผมเอา เดี๋ยวจะให้ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้งครับครับผมว่ามันเยอะขนาดไหนครับ รอสักครู่ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งคักเลยครับผม ว่ามันเยอะขนาดไหนนะ เดี๋ยวหย่อนเหยื่อให้ดูนะพี่น้อง พี่น้องอาจจะเห็นในกล้องนะนี่ ปึ๊บลงไปครับผม ว่ามันเยอะขนาดไหนพูดนะเป็นฝูงเลยครับพี่น้องในกล้องเห็นป่ะเนาะพูดนะพูดนะเออเออนี่โดนแล้วครับผม หนึ่งแต้มโดนแล้วนี่ โดนแล้วครับผมเยอะมาก เอาเก็บก่อนครับผม มันเยอะจริงๆนะครับผมนี่พูดนะ เออเออมาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้มมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเห็นไหมเนาะพี่น้องนี่เอา อยากให้ดูบรรยากาศสดๆครับผม ตั้งกล้องให้พี่น้องได้ดูเลยว่ามันเยอะขนาดไหน สองแต้มแล้ว สามหรอไหม สามแต้มแล้วเด้อ อ๋อพูดยังลอยมาอู้ปลาปลาพงปลาพงครับผมปลาพงเดี๋ยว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  ปลาพงมาแล้วปลาพงมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปแม่ เอาดูนะพี่น้องดูนะ เห็นบ่เนาะ กล้องเดี๋ยว ให้ดูใกล้ๆนี่เอา เห็นไหมพี่น้องนี่เดี๋ยวเอา ดูนะครับพี่น้องดูนะพูดนะ พูดนะ วิ่งใส่เลยนะครับผม วิ่งใส่เลยนะครับผมนี่มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้ม มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้มนี่ สุดยอดมากเลยครับผม หย่อนลงไปอีกครับผม หย่อนลงไปอีก นี่ไปอีกแล้วครับผมไปอีกแล้ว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 อุ้ยหลุด เอาหย่อนใหม่ครับผม เหยื่อเราไม่เปลืองหรอก อืม ไปอีกแล้วครับผมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วหมานหมาน ปลาพงไงครับผมปลาพงไงปลาพงไงเดี๋ยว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  เดี๋ยวปลาพงใหญ่ต้องเหยื่อใหญ่นะ โอ้มันมาทันปลาเบ็ดครับผมเออมาทันปลากา ปลากามันเยอะอะ ปลาปลากระพงมันก็มีอยู่นะแต่มันไม่ทัน โอ้ ไม่ทันปลากาครับผม อืมดี เออ ปลากระพงใหญ่ลอยไปแล้วไหม มันไม่ทันปลากาครับผมโอ้ย ถ้าปลากระพงใหญ่คือต้องตีเหยื่อปลอมมันถึงจะได้นะ ถ้าถ้า ล่อไส้เดือนนี่คือมันไม่ทันปลา ปลากาอยู่แล้วครับผม ปลากระพงต้อง ตีเหยื่อปลอมแต่บ่าวนี้จะมาล่อปลากานะ นี่เอาพี่น้องดูดูชัดๆดูชัดๆดูด่ะ โยนเหยื่อลงใส่ลุมใส่กันเลยพี่น้องเห็นบ่ในกล่องดำปืดเลยบ่ ดำปืดเลยบ่พี่น้องนี่มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผมหนึ่งแต้ม มาอีกแล้ว มันเยอะจัดครับผมลองดูเด้อประเชียนนี่ นั่นไปแล้วครับผมโอ้โหดึงทื่นไปเลยครับผมหมดแล้วมั้งเหยื่อ หมดแล้วมั้งเหยื่อนี่เห็นไหมพี่น้องว่ามันเยอะขนาดไหน เห็นไหมครับว่ามันเยอะขนาดไหนสุดยอดไปเลย ปลากระพงไม่ยอมกินเหยื่อเบานี้เลย นี่แต่ปลากาครับผม ตกตั้งนานแล้วดิ แต่ปลากระพงไม่ยอมกินเหยื่อ มีแต่ปลากาน้อย วิ่งหุ้มใส่เลย เยอะมากเลย โอ้ มาแล้วนี่ มาแล้วเอาตัว มาเรื่อยๆดิครับผมได้หลายแล้วดิพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วดิ ตอนนี้ไม่ได้ตกให้ดูนะ ในพอกินแล้วเด้ครับผมนี่ในพอกินแล้วได้หลายแล้ว สิบกว่าตัวแล้ว พอปิ้งแล้วพอปิ้งแล้ว มันเยอะครับโอ้ย เยอะมากเยอะมาก โอ้เอา พี่น้องเขาจะไปสรุปผลงานกับทีมงานครับผม ได้เยอะแล้วครับผมไป มาผู้ใดสิมากันอาจจะได้ย้ายจุดอีกจักจุดครับผมมึงมีปลากาหลายพด ไม่มีปลากระพง มาโชว์พีโชว์หนองจากแต้มเลยครับผมไป ติดตามต่อครับผม เอาพี่น้องนี่ผลงานของเรานี่ ในสิบกว่าตัวเลยครับผม เยอะอยู่ดิจุดเดียว เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่ง ของนายพัน แต่ละคน ว่าได้หลายป่ะครับ นี่นะผลงานจานเปียก ฮะ ยังไม่ได้เหรอ ไหน ทั้ง เดี๋ยวในพานแต่ละคนอยู่ทั้งสะพานก็มี เอา ไปสรุปผลงานแต่ละกัน หูหูหู ลากขึ้นเลย โอ้อัศวิน โอ้ผลงานอัศวินได้เยอะเลยครับผม อันนี้ของเรานี่ เยอะอยู่นะสิบกว่าเมียพอปิ่งแล้ว พอก่อนทำกับข้าวก่อน โอ้นี่ผลงาน อัศวินก็ปาด อัศวินคนเดียวไหม โอ้ เตรียมถุงอะไรเนี่ยครับผมนี่ตะแปะแบตกับปากกา เยอะมากครับผม พูดถึงปลาล่อตรงนี้ก็ได้ปลากา หลายเต็มอยู่ ฮะ หลายปลากา ผลงานจานเปียกยังไม่มีครับผม เดี๋ยวก่อนมาสรุปตอนท้ายว่าผลงานจานเปียกจะได้ซ้ำใด กับสี่นายพรานครับผมสี่ถุง วันนี้แยกถุงครับผมไม่มีว่าปันนะครับ ถ้าใครไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม อืม <laughs> จานเปียกเอาถังไปใส่ครับผม ส่วนทางนี้มีสามนายพรานมีพราน พรานอัศวินแล้วก็พาวบาวนี้แล้วก็พรานเก่งครับผมจานเปียกยังไม่มีผลงาน เอาดึงมาโชว์ดู
เงียบไปแล้วเว้ย
เนี่ยหรอวะ
เงียบเริ่มเงียบแล้วเป็นคือจังมือน่ะไหมมือหนาวมาเลยเสียการดี เป็นเงียบโดนเสีย
มันสายหรอวะ
เงียบ
อู้ยโหใหม่หลายไหหลีปลากระพงไงสองตัวร้อยมาว่ากินเสยว่ะมันบ่ทันปลากามันหลายพูด โอ้ย เอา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 บ่เงียบนะบ่เงียบอู้ปลาก็ปลาแบด
เงียบไง
อุ้ยขอข่างเปล่าด้วยสิบ่นับแต้ม
นับแน่
อู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยบัวบัวน้ำเต็มนี่นี่
นับสองแต้มพุ่นเนาะ
โอ้ ยขอข่างมาเลยวันนี้ โอ้หนักเกียดเกินเอ้าแสดงว่าดวงดวงที่ตัวมันใส่เงี้ยมันก่อมาได้นี่
แม่น
โอ้ยเฮ็ดแบบนี้กับเปลี่ยนนี่นี่ตายตายตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ขอข่างมาเลยวันนี้ อ๋อยังก็มาสรุปผลงานกันครับ ได้ไปจานเปียก คือบ่ เออรอไปเรื่อยมันมันลอยอยู่ที่ตะวันบดทันมา นี่จานเปียกครับผม เสลอยอยู่อยู่ใต้สะพานครับผม ทีมงานมันนี่มาสี่คน ตอนนี้ก็ลอยอยู่บนสะพานนี้นะ นั่นครับนายพรานอีกคนหนึ่ง เรามาตกปลากินข้าวอยู่ข้างหนองครับผม เดี๋ยวเราต้องหา กับข้าวก่อนครับผม อู้ปลาร้อยเป็นฝูงเลยพี่น้องใหญ่เบิ้งเลย ไม่รู้ปลาอะไรนี่ คุณ เห็นว่าพี่น้องหลายครับคุณขาวไปแบบไปแบบอยู่ นะ เอ้ย ถ้าหวานแหได้นะ ติดทุกตาครับผม ตรงนี้คนเยอะครับผม มีบางคนถามว่าหว่านแหผิดกฎหมายไหมผิดครับ แต่ว่าเขาต้องไปลักว่านหม่องที่ลับตาคนครับผมปลาเยอะมาก เอาขออนุญาตหากับข้าวกับนายพรานสี่นายพรานครับผม เดี๋ยวเขาต้องไปว่ามีหยังกินครับ อ่ะลุ้นผลงานต่อ ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ นั่น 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 นั่นอู้ยังไม่อมเลย
อ่าอยู่เนาะ
อืม
เงียบเลย
ดีแล้วตัวมันป่ามันชุ่มอยู่ นี่นี่มันอยู่ในป่านี่นึกว่าเงียบๆมันเข้าป่าอยู่ดีเด้นี่ เออ
เป็นเกียงมันเลย
มันมันมันมึงนี่มันเป็นน้ำวนเด้ มันเลิกฉันว่าฉันลงไปแบกก็สิหายอีกละ <laughs> ยาถอนเนาะ เอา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 ไปท้ายไก่บ่ได้ครับผมเดี๋ยวของหูกัน เพราะว่าของแกใส่สองดวงนายพรานจากอุดรบันดุง อันตรายตรวจสองเตียงเมียจิ๊บสงสัยไปแล้วมั้งเมียอีหลี <laughs> โอ้ยยังก็คือหลอนกันไว้แต่ว่าตรวจสองเตียหายเนี่ยมันไหมมันต้องกระชากลงทีเดียวเลยอ่ะเออแงกๆสองเทียหายได้มันเออมันต้องแบบว่ากระชากทีเดียวปึ๊ดไปเลย
มันปลาแวบแม่นอยู่เพราะว่าชาติเดียว
อันนี้มันแงกๆสองเตียงก็จะหมดแล้วดิ
ปลากลางนั่น
อ๋อปลายังก็ดีหมดละตู้เย็นมันนั่นคือว่าว่างโอลงอยู่เอาไปปิดไว้ตัวคนหลายกินข้าวเดียวน่ะเมื่อวานเขาออกมาเสียสองถุงแม่นติ
โอ้ลองแม่เรากลับขึ้นแล้วบ่
เมื่อคืนเนี่ยออกมาเสียสองถุงนี่มันว่าเฮ็ดปลาย่างคือจังได๋เอารุ่นตัวนั่นน่ะอ้าวไปแล้วสิมิดแล้วสิป๊าดมิดขนาดนี้มาอยู่อยู่เอาเอาดวงเบ็ดโพจังหน่อยนี่มันอมหนมมันถือตะขี้เหรียญบ่มีดวงเบ็ดเกี่ยว
ผม
เออ
ไปป่านั่นนะ
มันบ่ถือดวงเบ็ดเนี่ยเวลาเขากระชากต้องเอาโพจังหน่อยเพราะมันปลามันนี่มันเลียนสวบเลยเนาะมันคือปลาพงนี่มันดูดเอาเลยเด้ปลาพงเอ้าเอ้ยลงเอาเลยว่าเหมือนกับมันรอกินเหยื่อนะสิเหมือนกับว่ามันรอกินเหยื่อ <laughs> เกี้ยง
โอ้มา
เกี้ยงอู้เกี้ยงตับอีกแล้ว
หาหยังเดี๋ยวที่คอมเมนต์มา
โอ้สองกิโลบ่ขาดละเสนี่เสเอ้ยเส มาอีกแล้วครับผมอู้ สองกิโลไม่ขาดเลย บ่ขาดบ่ขาดสองโล เออมาอีกแล้วเอาเก็บแต้มไปเรื่อย
เก่งหลับเสยจัง
พูดอ่ะ สองโลไม่ขาดเลย สองโลไม่ขาดเลย แต่ว่าปากกาเอาไป นั่นมาแล้ว อือค่อยตกกันไหม อือ สองโลบ่ขาดหรอก สุดยอดครับผม ตกปลาหาอยู่หากินตกได้แต่หน้าฮ้อนเด้อหน้าหนาวบ่มีผู้ใดมาตกน้ำเด้หิมะลงครับผม เขาเลยมาตกแต่หน้าฮ้อน เพื่อเอาไว้กินหน้าหนาว มิดเหรอเอ้าบ่มิดเว้ยบ่มิดบ่มิดโอ้ปากกาแท้แบบนี้ ปากกาแท้
โอ้เอาผมเนาะ
ปากกาแท้แบบนี้ ตรวจแงแงแงจังซี่ คันบ่เพิ่นปลาแหวนบ่ตรวจนี่มันสวบแล่นจวด ถือว่าได้เรื่อยๆอยู่เด้ครับ ดีอยู่ในห่มเนาะ ดูข้างนอกนี่แดดเปรี้ยงๆ แดดเปรี้ยงแต่ว่าไม่ร้อนเด้มื้อนี้ ลมเย็นดีครับผม บรรยากาศทิวทัศน์ หาอยู่หากิน ที่เกาหลี โอ้เย็นอยู่มื้อนี้มื้อนั้นก็ยังเอาอยู่เด้มื้อ เข้าสู่เดือนแปดแล้ว เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบก็พอสามารถสิมาตกปลาได้แล้วบางทีมันก็บ่กินเหยื่ออยู่เด้ มับลงไปฮะรุ่น นั่นน่ะ มาโยนลงใส่เลยมา ลอยแท้ นั่นน่ะนั่นน่ะ อ๋อมิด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  มิดแล้วมิดแล้วเอา ปลาหยา เอา ปลาดึงมิดไปนั่นยัง บ่ได้อีก ดึงจนไปของไม้แมว สิกินเลี้ยวเถอะเลย สิกินเลี้ยวเถอะ เอา ย่างไปเรื่อยๆก่อน ใช่ละให้พานจานเปียกอ่ะ โอ้จานเปียกไปทางคุณวะ เดี๋ยวเขาจะไปบ้าเบิ่งผลงานน้ำจานเปียก แต่ว่าแกบ่เอาถังไปดิ แกสิห้อยเสียกมากับบ่จักละ หึหึเอาอีกแล้วสิอู้ เหยื่อมึงยังเหมือนเดิมอยู่ ว้ามันคือดึงแห้งเลยวะ จนถอยหลุมถอยหลุมเลยวะ
ดึงแบบกระชากทีเดียว
เออ ดึงแบบว่าแงงแงงแงงเนี่ยมีแต่ปลาสงสัยมีแต่ปลาแบดเด่น มันดึงจมเลยเนาะมันบ่แงงแงงแงงคือปลากาหน่อยเอา รุ่นรุ่นรุ่น เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อื้อ อหย่างวะ ลงเบ็ดอันที่สองบ่คมบ่บ่ก่อหลังไม่อีกเว้ย เหมือนคมหรอวะก่อหลังดูไร นี่คือบรรยากาศตกปลาครับผม ได้หลายแล้วดิ ได้หลายแล้วครับผม มากับทีมงานสามสี่ทีมงาน สี่คนครับผมมือนี้แยกกระชังครับผม มือนี้แยกกระชังนะ ใครจะได้เยอะกว่ากันสรุปผลงานตอนสุดท้ายครับผมโอ้โหดึงแหงขักแง่แง่นึงว่าเป็นตัวใหญ่ โอ้ยผสมกับราคาดึงจังหน่อยเนาะ เออ คือดึงคักเถอะ เนาะ เอาเก็บแต้มของอัศวินได้หลายแล้ว อันนี้ของอัศวินนั่นของเบาเก่ง จานเปียกลงล้อผลงานสุดท้ายไปแล้วครับ เราจะตกปลาไปเรื่อยๆเราเดินมาอย่างมั่นใจครับผมเอาไหนล่ะคือผมมีแนวห้อยมา โอ้ นายพันไงจากอุบลราชธานี แกว่าว่าว่าเป็นหมายของแก หลังจากที่ห้องตกปลา อยู่สูงๆ โอ้ทีมงานเกาหลีมาอีกเหรอ อุ่นจานเปียก เดี๋ยวเขาค่อยมาสรุปผลงาน ว่าสีนายพานผู้ใดสิได้หลายกว่ากันครับผม นี่ เดี๋ยวเขามาสรุปผลงานที่ยูโรดดีกว่า ทำแล้วครับผมกลับบ้านกัน มาแม่จานเปียกเขาสรุปเอาผลงานมาสรุปน้ำมูไหม นายพานแห่ง ลุ่งแม่น้ำโขงครับผม อุบลราชธานี ติดฟังแล้วติด กัมพูเชียง สีในพัง ว่าไผสีหมันก็ไผ เปียด ซื้อภาษาเกาหลีอย่างก็ซื้อ เปีย
น้ำน้ำเรื่องอยู่มันเป็นยังไง
เปีย โอ้แสดงว่าจานเปียกได้หลายเด้อ อืม โอ้สรุปผลงานไหมใส่ถุงปลา ถุงปลาใส่ล่ะ บัวของจันของพันเก่งไหม โอ
บ่ได้บ่ได้ถูกเลย
้ โอ้ของอัศวินน่ะ เตรียมถังอันเนี้ยอันนี้คือหมายนี่บ่นี่
ฮะ
หมายนี่ดิ
เออ
โอ้
ห้าตัว
มันเก่งบ่ได้เลยมึง
ว่าได้ปลาเบ็ดตัวหนึงดิ
อยู่ไหน
น้ำเสียดิ
เฮ้ยเขาบ่นับเตรียมดิ
<laughs> ตียาปลอมเด้ต้องนับตัวเรียกว่า
อืม ดี นี่ของเบ้านี่ สิบกว่าตัวละสิ โอ้ยลูกแมวเอฟเลย
ตัวแบดอยู่บ่
อืมบ่มีจักตัวหลุดเบิด กูน่ะ
นี่จะกาแฟตัว
เอ อ ทำนี่พอกินแล้วบ่บ่หลายดอกขี้ข้านคั่ว
เอาเปียกมันบ่ไปตี
เอา ของจานเปียกเด้ซั่นน่ะ สรุปผลงานจานเปียกไป
บ่ที่ใส่อยู่ข้างในเห็นน่ะ
ฮะ
เบ็ดสีดอกนี่ติดเบ็ด
ของจานเปียกไหม วุ่นครับผมจานเปียก เราต้องคอยมาสรุปผลงานของจานเปียกสุดท้ายท้ายสุด วุ่น เกียตี เงียบปวมครับผม คือสามในพัน ของพันเกียงกับเสียน้ำอยู่น้ำจานเปียก เดี๋ยวค่อยมาสรุปของจานเปียกอีกทีหนึ่งครับผม สรุปผลงานของจานเปียกครับผมโอ้ผายเซเลยครับผมโอ้ โอ้โตโตโต โอ้ นี่สรุปผลงานของจานเปียกครับผมนี่ โอ้โห เหยื่ออะไรนี่
เยี่ยหยัง
โอ้ ได้ปลากาด้วยสามสี่ตัวตัวนี้ โอ้เศร้าแหบแหบ <laughs> หนักป่า
แวะไปบ่ บ่กัดบ่มันมันหินน่ะ
เอา นี่แหละครับผมแรงงานไทยในเกาหลีหาอยู่หากินมือหมานมือบอกครับผม
ครับได้ปลากำลังกินเนาะ
นั่น เอื้อนเขามาค่ะเกสันเอา คำแล้วครับผม กลับบ้านไปอยู่ไปพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมหมายนี้ คนเกาหลีเขามาตกเรื่อยๆครับผม เขาไม่หวงนะครับแม่น้ำนี่ บางที่เขาก็หวงบางที่ก็ไม่หวงครับผม ลูกปลามันก็หลายอยู่ครับผมพูด แต่ว่าส่วนมากมันลอยอยู่ฟังปุ่นครับผมฟังหกหกครั้งปุ่น อืม นะกับทีมงานที่กระตือกครับผมอยู่ดีวีแห้ง สุขสุขคน ไว้เจอกันคิดมากว่าจะพาไปตกปลามองไหนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ